สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้มาโหลดคลิปนะครับ แล้วก็มากินกาแฟนะครับ ที่ตัวอำเภอนาเชือกนะครับ ทุกท่าน วันนี้ว่าจะมาที่คาเฟ่อีกวันหนึ่งพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันไกล ไกลมากทุกคน ประมาณ 15 กิโลอะนะครับ จากในตัวอำเภอนาเชือกไปบ้านโนนสว่างไกลมากนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็คงจะไปโหลดตรงหมู่บ้านนะ หมู่บ้านหัวดงนะ ที่เป็นเน็ตประชารัฐใช้เน็ตฟรีได้นะครับ แต่มันก็ต้องหาที่ร่มๆโหลดนะครับ ช่วงนี้เนาะนะครับ ก็ยังอยู่กับพระตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวต้องหาคอนเทนต์ใหม่ถ่ายนะครับ ยังไง FC ก็ช่วยรับชมคลิปของแมงกะบี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ